ตอนนี้อยู่แยกโรงแรมเอราวัณนะคะ เราอยากเห็นพระพรหมเอราวัณมากเลยอ่ะแต่รถมันบัง เดี๋ยวนะเราจะดูกันนะว่าเราจะได้เห็นพระพรหมไหม เมื่อกี้เราก็ได้ผ่านวัดแขกสีลมมาเนาะ ก็ได้ยกมือไหว้พระแม่แล้วล่ะ พระพรหมเอราวัณนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์ งานยังไม่เด้งเลยนะคะ ระวังนะคะป๊าป๊า เซ็นทรัลเวิลด์ ก็จะมี พระพรหมพระตรีมูรติ นะคะ ด้านนี้ก็จะมีอะไรอ่ะ พระแม่พระตรีมูรตินะคะ โอ้ด้านหน้ารถค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะน่าจะเป็นประตูน้ำนะคะประตูน้ำ ซึ่งประตูน้ำเราก็จะไปทะลุอนุสาวรีย์เนาะ อย่าเพิ่งข้ามมานะน้องจ๋ารถเยอะ สมาชิกแบบ นะคะ ประตูน้ำนะคะปิดหมดแล้วจ้าแม่จ๋า จะดูธุรกิจประตูน้ำนะจ๊ะ ปิดหมดทั้งแถบจ้ะ แต่ก่อนนี้ประตูน้ำคึกคักนะจ๊ะตั้งแต่โควิดมาเถิดอุตสาหนะคะปิดหมดทุกร้านค่ะปิดหมดทั้งแถบ นะคะ ดูด้วยค่ะ เราจะเป็นเยี่ยงไรกันต่อไป อีกหน่อยจะมีประตูน้ำให้เดินไหมเนี่ย นี่โรงแรมอินทรานะคะ เราก็น่าจะผ่านร้านยาไพบูลย์ ร้านยาไพบูลย์น่าจะปิดแล้วนะคะ แต่ก่อนก็เคยมาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน